Phonics1st Online หลักสูตรภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดสำหรับเด็ก เก่งภาษาอังกฤษแบบเจ้าของภาษากับ Fun with Phonics Program
Buzzing. A, B, B, bear.
หลักสูตร Phonics ที่ทันสมัย มาตรฐานเดียวกับประเทศอังกฤษสำหรับเด็กอายุ 4 ปีขึ้นไป
J, J, juice.
J, J, juice.
ลูกของคุณจะได้เรียนรู้ 42 เสียงโฟนิกส์พื้นฐาน และทักษะการผสมคำที่เป็นหัวใจหลักของการเรียนอ่านเขียนภาษาอังกฤษ ผ่านกิจกรรมที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นนิทาน เพลง เกม และกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆ
Let's get silly with it. Chicks in the chimney, cheep, cheep, cheep.
สอนโดยคุณครูเจ้าของภาษา ผู้เชี่ยวชาญการสอนโฟนิกส์จากประเทศอังกฤษ โปรแกรมนี้จะช่วยให้ลูกของคุณ ฟังพูดได้อย่างเป็นธรรมชาติ และอ่านเขียนได้คล่องโดยไม่ต้องท่องจำ ออกเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างถูกวิธีแบบเจ้าของภาษา และสื่อสารได้อย่างมั่นใจ ตอบโจทย์การเรียนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กไทยโดยเฉพาะ
Let's put them in the right order.
A, snail.
ลูกของคุณจะได้มีปฏิสัมพันธ์และทำกิจกรรมไปพร้อมกับคุณครู เหมือนมีคุณครูตัวจริงมาสอนถึงที่บ้าน สามารถเลือกเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา โดย Phonics First Online จะจัดส่งชุดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพให้คุณถึงบ้าน เพื่อให้ลูกของคุณสนุกกับทุกบทเรียน และได้รับประสบการณ์ทางภาษาอย่างแท้จริง
Sock.
A big toad sat on a boat.
A big toad sat on a boat.
ผู้ปกครองมั่นใจและให้การยอมรับว่า Phonics First Online ช่วยให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษได้อย่างแน่นอน
We're freezing now. The customer just sailed.
สมัครวันนี้รับสิทธิพิเศษจากราคาปกติ 18,000 บาท ลดทันที 45%เหลือเพียง 9,900 บาท พร้อมรับชุดหนังสือกิจกรรม Fun with Phonics สำหรับต่อยอดการเรียนรู้จำนวน 7 เล่ม Dry Erase Board สำหรับการเขียนและทำกิจกรรมร่วมกับคุณครู Phonics Sound Poster และ Phonics Flashcard ทบทวนเสียง Phonics และเพิ่มคลังคำศัพท์ พิเศษสุดสำหรับช่วง Early Bird รับชุดของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ Phonics Reader Box Set จาก Usborne จำนวน 20 เล่ม มูลค่า 2,950 บาท รวมมูลค่าของแถมทั้งหมดกว่า 6,500 บาท ให้ลูกของคุณได้เริ่มต้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างถูกวิธีตั้งแต่วันนี้ที่ Phonics First Online ผู้นำการสอนภาษาอังกฤษหลักสูตร Phonics สำหรับเด็กไทยโดยเฉพาะ